กินเที่ยวกับเพ่ยเบื้องหลังมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเพ่ยจะไปถ่ายร้านไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องทำเลยนะคะก็คือทำงานแข่งกับฝนค่ะ โอ้ฝนตกตลอด โอเคค่ะ ฝนหยุดตกแล้วเรามาทำงานกันต่อค่ะ ไม่คุยแบบปกตินี่แหละ เออ ชูใจนี่ใครตั้ง
หนูตั้ง
หนูตั้งเหรอ เพราะว่า
เสิร์ฟแล้วดีใจทั้งคนขายทั้งคนรับ
อ๋อ แล้วชื่อจีนนะคะ
ชื่อจริงชื่อหลูยี่หวาน
แปลว่า
แปลว่าชามสมหวังก็ได้
อ๋อ โอเค ตอนนี้เพ่ยถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะคะ ก็สัมภาษณ์น้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเพ่ยจะไปสัมภาษณ์ต่ออีกหนึ่งร้านค่ะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะ ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ ก็นอนรอฝนหยุดตกอยู่นะคะ เดี๋ยวหลัง3 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะออกไปถ่ายงาน รายการกินเที่ยวกับเพ่ยค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายแค่นี้ เดี๋ยวตอนตี 5ก็ต้องตื่นไปถ่ายอีก กับข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายละ
เดี๋ยวเขาจะติด
ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรเอ่ย ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเค จากร้านน้องบ๊อบที่เพ่ยสัมภาษณ์มาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเพ่ยก็จะไปสัมภาษณ์ต่ออีกหนึ่งร้านค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพ่ยก็มาถ่ายอาหารที่ซอยนี้ค่ะ นี่นะคะเพ่ยก็สัมภาษณ์น้องเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาถ่ายมาให้ดูนะคะฮัลโหลถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ โอเค <laughs> รถเยอะคนเยอะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะติดตามนะคะ ว่าเพ่ยถ่ายอะไรบ้าง ก็อย่าลืมดูกันได้ในรายการกินเที่ยวกับเพ่ยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบเบื้องหลังแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ในรายการกินเที่ยวกับเพ่ยเบื้องหลังค่ะ